นี่คุณสูบหนักเกินไปหรือเปล่า แบบนี้ไม่ดีกับร่างกายเท่าไหร่นะ
ทำไงได้ ผมเครียด
เครียดคุณก็ควรจะหาวิธีอื่น
อย่างอื่นผมก็ทำแล้วนะ แต่มันไม่หาย
คุณสูบได้ ผมจะสูบมั่งไม่ได้เหรอ
ผมแค่รู้สึกว่ามันไม่เหมาะกับผู้บริหารอย่างคุณนะ
ผมก็แค่อยากลอง ผมชอบกลิ่นนี้เวลาอยู่บนตัวคุณ ผมก็เลยอยากรู้ ว่าถ้าลองสูบจะรู้สึกเหมือนกันหรือเปล่า
เวก็สูบบุหรี่ใช่ไหม นี่ต้องให้ผมบอกคุณกี่ครั้ง ว่าเลิกเห็นผมเป็นคนตายสักที
Level up We will never be the same เรามาเพื่อชนกับทุกกฎเกณฑ์